รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดยน้ำแร่เพอร่า
This is the vacation time เวลานี้ฉันมีความหมาย ดื่มชีวิตช้าๆและพักผ่อนเรื่องความจริงและร้ายทิ้งเอาไว้ก่อน This is the
Is the vacation time
vacation สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
เปรี้ยวปากเช็คอินมาแล้วค่ะ เรากลับมาเช็คเรื่องกิน
ใช่ อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็ค
กับเปรี้ยวปากเช็คอิน เรายังอยู่กันที่นี่ต่อเนื่องเลย
ค่ะ
ที่อุทยานแห่งชาติตะลุเตาที่จังหวัดสตูลครับความงดงามของท้องทะเลยังอยู่กับเรา
และจุดที่เราอยู่เลยนะคะก็คือเกาะรอกลอยค่ะเรียกว่าเป็นสวรรค์ของนักถ่ายภาพเลยนะคะไม่ว่าจะมุมไหนก็สวยมากๆเลยเพราะว่าด้านหลังคือสีทะเลสวยสุดๆเลยค่ะเป็น
ครับผม
Dream Destination ของนักท่องเที่ยวค่ะ
และเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นจุดชมวิว 360 องศาคุณผู้ชมฮะความสวยงามมองไปนี่สุดลูกหูลูกตานะฮะน้ำทะเลท้องฟ้าภูเขานี่ตัดกันแบบว่าชัดเจนสีเขียวมรกตเลยตรงนี้ก็เลยได้ฉายาว่าเป็นทะเลมรกตนั่นเองฮะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแค่เราเข้ามานะก็เรียกได้ว่าเห็นปะการังเห็นปลาอะไรเยอะแยะมากมายอยู่ที่ทะเลแล้วอะ
ใช่แบบรอต้อนรับพวกเราเลยนะอ่ะอย่าช้าฮะไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าเนอะจอย
จริงเริ่มจากจุดนี้เลยไหมอะมันเห็นแบบทะเลชัดดีอะ
เอาตรงนี้เลยดีกว่ามาตรงนี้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 
โอ้ต้องบอกว่าที่นี่น้ำใสแล้วก็ทรายละเอียดมากๆเลยนะคะแล้วก็แค่อยู่แค่นี้ก็แบบมีปลาว่ายให้เราเห็นแล้วว่า
ครับผม เนี่ยสวยจริงๆครับดูฮะแล้วเขาบอกว่าอย่างนี้
ค่ะ อืม
ถ้าในช่วงน้ำลงเนี่ยเราสามารถเดินไปที่เกาะตรงนู้นได้เลยนะฮะชื่อว่าเกาะดงครับ
ค่ะก็คือเหมือนคล้ายๆทะเลแหวกที่เดินได้เลย
ใช่อย่างนั้นเลย
โอ้เอาละค่ะแต่ว่าต่อไปที่จะพาไปแอมพร้อมไหมที่จะทำอะไรแบบสนุกสนุก
พร้อมเสมอ
พร้อมใช่ไหม
ทริปนี้เต็มที่อยู่แล้ว
เออถ้าอย่างนั้นจัดไป
สนุกจริงเปล่า
ก็ต้องลองดู
โอ้
คุณผู้ชมเห็นปะคะปลาวาฬ
ตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่มากโอ้ ว้าว
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปนะคะนั่นก็คือเกาะหินซ้อนตรงนี้ค่ะเพราะว่าหินมันจะซ้อนกันเนอะแต่ว่าไม่มีชายหาดให้เราลงไปถ่ายรูป
สวยมาก ใช่ ซ้อนกันแบบว่าไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะฮะคุณผู้ชมฮะก้อนใหญ่มากเนี่ยลองดูฮะ
ก้อนใหญ่มาก
ไม่น่าเชื่อเหมือนกับ ใครไปหยิบหินมาซ้อนแต่การสันนิษฐานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการซ้อนกันเองตามธรรมชาติ
เออ ค่ะถ่ายรูปกันไหมอะ
มา
ถ่ายแบบถ่ายยังไงอะ
ก็จอยถ่ายให้เราหน่อยดิ
ไม่เราอยากได้ภาพเดียวกับหินน่ะ
อ้าวเหรอ
เอามาดูให้เหมือนใคร
ก็วันนั้นก็สอนแล้วนี่ถ่ายยังไงถ่าย
ไม่เรายังทำไม่เป็นเนี่ยเอาเป็นเหมือนแบบยังไงดีอะ
I said all my.
Well, I still remember that night, it was the 4th of July. Still in my mind, I'm not surprised. There was no guns at the hand. Black and white and purple, but I still don't understand. I'm gonna be alright, I'm gonna be okay, and everything is gonna be fine. I back off. I wanna be alone.
โอ๊ ย
Why freak it out and
จอยดำน้ำขึ้นมาเหนื่อยๆอ่ะเอาน้ำมาให้ดื่มน้ำแร่หน่อยจะได้สดชื่น
ฮะ โอเค รู้ใจจริงๆ โหจะต้องบอกว่าตรงนี้เป็นจุดดำน้ำที่สวยมากๆเลยเนาะ
สวยมากใช่
สวยที่สุดเลยค่ะที่เกาะดงอ่าวกำนันนะคะเจออะไรบ้างแอม
อืม ครับ คือลงไปเนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นปะการังไฟนะคุณผู้ชมฮะมันจะเป็นแนวแบบขดไปขดมาแล้วก็สีเนี่ยเขาจะชัดๆออกแบบขาวๆสะท้อนแสงขึ้นมาส่วนปลาที่ผมเจอเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นปลาดุกปลาช่อนปลาสวาย
ใช่ ไม่ได้เป็นปลาน้ำจืดไหม
นะฮะอันนี้โทษทีอันนี้ไม่ได้เจอฮะมีกอปะการังเนี่ยที่เขาเรียกว่าปลานีโมปลาการ์ตูนเนี่ยที่อยู่เนี่ยเป็นกอเยอะแยะมากมายเลยถือว่าเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะที่แบบว่าต้องมาให้ได้ต้องมาดูของจริง
<laughs> อืม คือจะบอกว่าใต้เนี่ยค่ะคือลงไปนะคือเขาจะเป็นเหมือนปะการังทั้งหมดเลยนะค่ะแล้วก็จะมีพวกดอกไม้ทะเลพวกปลาการ์ตูนแล้วก็ฝูงปลาคือเยอะมากเอาจริงๆแค่ใต้เรือเราเนี่ยก็เป็นพันๆเป็นหมื่นๆตัวแล้วอะเอาเป็นว่าที่นี่นะคะเป็น
อืม อืม ใช่ อืม
Dream Destination ของนักดำน้ำแน่นอนค่ะและที่พาเรามาที่สวยๆแบบนี้นะคะต้องขอขอบคุณด้วยค่ะกับ
อืม
Lovely Stone Travel ค่ะ
ครับผมแต่เริ่มหิวแล้วอะ
เออหิวมากเลยอยากกินอาหารใต้อะ <laughs>
เออ ใช่ไหมอยากกินแบบรสจัดๆอร่อยๆอะ
ไหนๆก็จะได้ไปทานอาหารใต้แล้วไงแอมก็เลี้ยงแล้วกันเนาะ
โอ้ยดี ฮะ
ฮะ
นี่คือนานๆมาทีนี่ไม่เลี้ยงเพื่อนเลยเหรอ
ไม่แอมก็ปกติเราจ่ายบ่อยแล้วไง
นี่มาทำงานนี่ เราไม่ได้พกตังค์มาเลยนะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวไปกดมันผ่านตู้ ATM พอดีร้านที่จะไปอ่ะ
โอ้โหยังจะเอาอีกอ่ะโอ
เออจริง
้
ช่วงหน้าไปชิมอาหารปักใต้ต้นตำรับทั้งยำหรอยแกงส้มปลากดและน้ำพริกแมงดา พูดเลยว่าร้อยจังฮู้ ร่วมเช็คอินโดย ซอสหอยนางรมสุดเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
โอ้โห จอยนี่อาหารเต็มโต๊ะเลยนะเนี่ย
ยังไม่หมดตัวไฮไลท์อยู่ที่นี่ค่ะ
นี่เธอกินหมดเหรอ
หมดสิ
กลิ่นนี่คุณผู้ชมฮะยั่วมากๆโอ้โหหอมจริงๆฮะร้านนี้ชื่อว่าร้านหลอยครับก็คืออร่อยภาษาใต้คือหลอยนะครับร้านนี้โด่งดังมากเรื่องของอาหารพื้นเมืองโดยเฉพาะอาหารใต้นะฮะรสชาติจัดจ้านถ้าหากว่าใครชอบทานอาหารใต้ก็ต้องแวะมาทานร้านนี้แหละเนาะ
ใช่ ค่ะ จ้ะ อืม ถูกต้องเลยแล้วก็ไฮไลท์นะคะที่ต้องบอกว่าอันนี้เลยค่ะแกงส้มปลากดมันขี้หนูนะคะต้องบอกว่า
อันนี้ อะไรฮะ โอ้โห โอ้โห
เมนูจานนี้นะคะได้รับรางวัลด้วยจากการประกวดการทำอาหารปักษ์ใต้ค่ะ
เหรอ นี่คือมันขี้หนูคือตรงไหนตรงเนี้ยเหรอ
นี่คือมันขี้หนู
อ๋อมันเป็นไง
เป็นผักท้องถิ่นของที่นี่มันก็จะเหมือนมันแต่เป็นแบบอันเล็กๆอะค่ะจะบอกว่าเครื่องแกงเขาอะค่ะเหมือนคุณลุงหลอยเนี่ยเขาก็จะเหมือนพิถีพิถันมากเขาจะเลือกไม่ว่าจะเป็นกะปิหรือว่าขมิ้นก็คือ
อ๋อ ฮะ ครับ อืม ฮะ
เลือกแต่ของคุณภาพมาเพื่อจะทำให้อันนี้อร่อยสุดๆค่ะ
อ๋อ นี่ฮะน้ำนี่ผมตักมานี่เข้มข้นมากนะฮะแล้วกลิ่นหอม
อืม ใช่ เขาจะทานกับไข่ต้มแล้วก็นี่พวกผักต่างๆผักทางพื้นเมืองเนี่ย นี่ รสชาติเป็นไง เป็นไงบ้าง
แบบว่าปี๊ดมากจริงนี่เรื่องแบบโอ้โห
ชิมสิ
รสชาตินี่
อืม
ถึงพริกถึงขิงถึงทุกอย่าง
อืมต้องบอกว่าเขารสชาติแบบรสชาติกลมกล่อมรสชาติครบรสจริงๆแล้วก็ถึงเครื่องแกงแล้วก็จะว่าเผ็ดกำลังดี
คุณผู้ชมมาที่จานนี้บ้างฮะอยากจะแนะนำนะฮะชื่อว่ายำหลอยข้างบนเนี่ยจะเป็นไข่ปลาดุกเอามาทอดกรอบเลยแล้วก็ยำเนี่ยมีเม็ดมะม่วงมีกุ้งแห้งแล้วก็มีกระเทียมเป็นกระเทียมโทนด้วย
ค่ะ จ้ะ
อย่างเงี้ย
อืม
รสชาติกลมกล่อม แบบจัดจ้านตามรสยำของทางใต้เลยนะฮะแต่ว่าพิเศษคือว่าความมันของไข่ปลาดุกเนี่ยเวลามาทอดแล้วทานด้วยเนี่ยกับเครื่องเคียงตรงนี้เนี่ยผมว่ามันก็เข้ากันได้ดีเนาะ
อืม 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 อันนี้เป็นแบบว่าน้ำพริกแมงดาค่ะเขาจะเอาตัวแมงดานะคะมาตำกับปลาทูแล้วก็พริกขี้หนู
อ๋อ นี่คนใต้ต้องทานเป็นเลยนะสตอเนี่ยฮะทานกับน้ำพริก
อร่อยมาก สตอเผา
หอมเลยฮะ
สตอเผามันจะแบบทำเพิ่มความมันเข้าไปอีก
ครับ
อืม อีกหนึ่งเมนูไฮไลท์เลยนะคะกับคั่วกลิ้งไก่เครื่องแกงคือเป็นสูตรของคุณลุงเลยค่ะแต่ว่าที่เด็ดของเขาค่ะเขาจะอยู่ที่มีการเพิ่มใบยี่หร่าเข้าไปเพื่อเพิ่มความหอม
อันนี้เลยไหม อ๋อ
อืม อร่อย มันหอมยี่หร่ามากปกติอะยี่หร่าเขาจะใส่ในพวกแกงเนื้อเนาะแต่อันเนี้ยพอมาผักมาเข้าแล้วแบบมันหอมจริง
อืม เอาเป็นว่าทุกเมนูที่นำเสนอวันนี้อร่อยทุกอย่างนะคุณผู้ชมโหวตกันเข้ามาเลยก็แล้วกันนะฮะที่ดูอยู่คิดว่าเมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากของคุณนะฮะ2สายแรกนะฮะแจกให้เลย gift voucher จากทางร้านนะครับ
ค่ะ
1,000 บาทมาทานที่นี่ได้เลยครับ
และ5สายต่อไปนะคะจะได้เป็นสมาชิกหนังสือ Air Kitchen ฟรี1 ปีเต็มค่ะ
อืม ครับ
ต้องบอกว่าคนที่ชอบทานอาหารใต้นะคะมาร้านหล่อยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะอร่อยแบบใต้แท้ๆค่ะ
ชัวร์ ติดใจแน่นอนครับ มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ลุง
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
หลอย
ครับ
ครับ
อาหารอร่อยมากเลยค่ะสมคำล่ำลือ
ครับ
ใช่
ค่ะทราบมาว่าตอนนี้นะมีน้ำพริกแกงส้มขายด้วย
ครับ น้ำแกงส้มสำเร็จรูปตาลุงหลอยครับ
โอ
ค่ะ
มีจำหน่ายครับ
้
จะเหมือนที่ทานที่นี่เลยไหมคะไปทำ
เหมือนเลยครับเหมือนเลยครับ
อร่อยแบบนี้นะครับผมมี gift set ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ใหม่นะครับหอมอร่อยยิ่งขึ้นมามอบให้ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ ขอบคุณครับผม
บอกพิกัดร้านให้คุณผู้ชมตามมาเช็คอินหน่อยค่ะ
อืม
ร้านหลอยระยะทางจากหาดใหญ่สนามบินนะครับ
ครับ
ก่อนถึงสนามบินประมาณ2 กิโล
ค่ะ
อืม
อยู่เยื้องๆกับโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ครับ
อืม
ค่ะอร่อยอย่างแรงนี่ตามมาเช็คอินกันได้ค่
นะครับ ครับ ได้เลยครับ
ครับอร่อย
ะ
ได้เลยครับยินดีครับ
จริงครับผม
ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะน้องออนรอพร้อมอยู่แล้วค่ะในช่วง
อืม
Go on Check In ค่ะ
สำหรับใครที่อยากทำเมนูพิเศษพิเศษไว้ดินเนอร์กับครอบครัวหรือเพื่อนๆ วันนี้ออนก็มีเมนูซี่โครงหมูอบซอสต้มยำมาฝากกันค่ะ มาเริ่มจากการหมักซี่โครงกันก่อนนะคะ ซึ่งออนก็จะใช้ผงต้มยำสำเร็จรูปค่ะ น้ำพริกเผานะคะ ซอสมะเขือเทศแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ จะได้ผสมเข้ากันง่ายๆ ได้กลิ่นต้มยำลอยขึ้นมาเลยค่ะนี่ แล้วก็เข้มข้นมากด้วย หมักซี่โครงทิ้งไว้ 15 นาทีจนเข้าเนื้อดีแล้วนะคะ ก็นำไปเข้าเตาอบค่ะ ด้วยความร้อน 200 องศาเซลเซียส เห็นเตาอบเล็กๆแบบนี้เนี่ย แต่ว่าทำได้ครบเลยนะคะ ทั้งอบปิ้งย่างหรือว่าขนมหวานด้วยค่ะ เสิร์ฟคู่กันนะคะกับมะเขือม่วงอบค่ะ แล้วก็ขนมปังกระเทียมเข้ากันสุดๆไปเลย และคุณผู้ชมก็อย่าลืมเอาไอเดียที่ออนเคยบอกไว้ ติดป้าย Eat Me First เพื่อลำดับของที่ต้องใช้ก่อน ช่วยให้เราคิดคุ้มแคร์ลดการสูญเสียและรณรงค์การทิ้งขว้างค่ะ ลิ้นจี่เป็นผลไม้ที่รสหวานทานแล้วสดชื่น วันนี้ช่วง Go On Check In กับข้าวไทยตราพันธุ์ดี ออนมีไอเดียมาแบ่งปันค่ะ โดยจะนำลิ้นจี่มาทำเป็นเมนูอาหารคาว ชื่อว่าข้าวไก่ผัดซอสเนื้อลิ้นจี่ จะน่าทานแค่ไหนไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปแล้วตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ ผัดจนหอมนะคะ แล้วก็ใส่แครอทพริกหวานแล้วก็พริกชี้ฟ้าตามลงไปได้เลยค่ะ ใส่อกไก่ที่หมักไว้ตามลงไปได้เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ ผัดให้ไก่สุกนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวออนก็จะใส่ข้าวกล้องตามลงไปค่ะ ซึ่งออนเลือกใช้ข้าวกล้องข้าวอินทรีย์คุณภาพสูง ผ่านกรรมวิธีการปลูกที่พิถีพิถัน แล้วก็มีประโยชน์มากกว่าข้าวขัดสีทั่วไปด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้ารับประทานข้าวกล้องเป็นประจำเนี่ยจะช่วยป้องกันโรคเหน็บชาได้ด้วยนะ ปรุงรสนะคะด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ ตามด้วยเนื้อลิ้นจี่แล้วก็น้ำลิ้นจี่นะคะ เพิ่มรสชาติเปรี้ยวอมหวานให้กับเมนูนี้ค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ กลิ่นก็หอมสีก็สวยนี่ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ข้าวไก่ผัดซอสเนื้อลิ้นจี่รสชาติหวานหอมเปรี้ยวนิดๆวันหยุดครอบครัวแบบนี้อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ
หมายเลขผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ช่วงหน้าไปดับร้อนด้วยไอศครีมโฮมเมดที่เสิร์ฟมาในลูกมะพร้าว พร้อมจัดเต็มกับท็อปปิ้งหลากหลาย รับรองว่าหายร้อนแน่นอน สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศอิเล็กโทรลักซ์รุ่นวิต้าพลัส พริกไทยตาไร้ทิพย์
ได้ยินมาว่าที่อำเภอหาดใหญ่มีร้านอร่อยๆเยอะเลยค่ะ อีกหนึ่งภารกิจเรื่องกินของจอยก่อนกลับนะคะ ก็คือการหาร้านขนมหวาน มาทะเลทั้งทีก็นึกถึงมะพร้าวหอมๆค่ะ ว่าแล้วก็ออกตามหากันเลยดีกว่าค่ะ แอมหายไปไหนเนี่ย
จอย เห็นจอยแบบว่าบอกว่าอยากกินมะพร้าวใช่ป่ะ
เฮ้ย
นี่ถ้าไม่รักกันจริงนี่เราไม่ไปปีนมาให้นะเนี่ย
แอมเดี๋ยวจะตีหน้าเราแล้ว
ทำไมอ่ะ
แล้วเอามาทั้งแบบนี้เราจะกินยังไงแล้วมันก็ไม่ได้แช่เย็นด้วยมันไม่ได้ปอกมาจะกินได้ยังไงแอม
โอ้โห
คือเราอยากจะกินมะพร้าวแบบสดชื่นซึ่งมันง่ายมากแค่หันไปข้างหลังน่ะมีไอติมมะพร้าวแล้วเนี่ย
นี่พูดแบบนี้เพื่อนเสียใจนะอุตส่าห์ปีนไปเก็บมาให้นะ
ไม่แอมก็ต้องคิดนิดนึงสิ
ก็นี่ไงกินได้เนี่ย
จะให้เรากัดหรือไง
เออกินได้
นี่เข้าไปกินไอติมดีกว่า
ว้าย
อืม นี่แหละแอมที่อยากทาน
อย่างนี้ใช่ไหมไอเราเอามาผิดใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่อย่างแอมเลย แนะนำคุณผู้ชมดีกว่าค่ะกับร้านนี้นะคะ
<laughs> ครับผม
คือร้าน Coco Hut Thai Style Homemade Ice Cream ค่ะ
ร้านเขาก็สวยนะฮะตกแต่งออกเป็นสไตล์ loft นะเป็นดิบๆมั่งเป็นไม้มั่งปนๆกัน
อืม จริง
สวยเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ
ดูอบอุ่นเนาะแล้วก็เมนูเขาแบบว่ามีหลากหลายมากที่แอบไปดูมา
เลือกไม่ถูกเลยเนี่ยหน้าตาดูดีด้วยโอ้โ
ใช่ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
หสวัสดีครับคุณ
ะ
ค่ะน้
น้ำนะฮะ นี่
ค่ะ
โอ้โห
อันนี้เป็นตัว signature เมนูของเรานะคะ
น่าทานมาก อันนี้เหรอคะ
ค่ะ
อยู่ในลูกมะพร้าวเลยใช่ไหมฮะทำไมถึงเอามาใส่ไว้ในอย่างนี้เลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเป็นร้านไอศกรีมที่เน้นสไตล์แบบไทยนะคะ เราก็จะมีความ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นไทยแฝงอยู่ในทุกๆเมนู แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
อ๋อ
signature เมนูของเราไอศกรีมทรงเครื่องในลูกมะพร้าว
ค่ะ
อ๋อเนื้อมะพร้าวยังอยู่เลยนะจอย
รสชาติ ใช่ รสชาติล่ะคะ มีรสอะไรบ้างเห็นมีรสแปลกๆเยอะเลย
ใช่ค่ะ ถ้าที่เห็นอยู่นี้จะมีรสชาเย็นมะพร้าว
ครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีรส
อืม
อืม
กล้วยบดชี
อันไหนอ่ะ
อันนี้เป็นรสกล้วยบดชีค่ะ
ข้างล่างข้างล่าง
แล้วก็เป็นรส
อืม
กะทิควันเทียนฝอยทอง
อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือหมายความว่าทุกอย่างจะต้องมีมะพร้าวเป็นส่วนผสมด้วย แล้วก็ค่อยๆใส่ดัดแปลงอย่างอื่น
ใช่ค่ะ
อร่อยฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเอามะพร้าวเนี่ยมาเป็นคอนเซปต์ของร้าน
อืม
ค่ะ
ค่ะ ในรสชาติส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจะมีกะทิหรือไม่ก็มะพร้าวผสมอยู่
อ๋อ
เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าเราอยากจะนำเอามะพร้าวที่เป็นสินค้าท้องถิ่นเนี่ยค่ะนำมาทำใหม่ให้มันมีความน่าสนใจทันสมัยขึ้น
อืม
เขาใส่ความ create เข้าไปนี่แตกแขนงออกไปได้อีกเยอะเลยอย่างตรงนี้อะไรอะฮะเนี่ยฮะ
อืม จริง จริงได้แต่รสเลย
อันนี้เป็น Black Coco Mountain เป็นเมนูใหม่นะคะ
ค่ะ
ครับผม
เป็นรสกะทิ charcoal ค่ะแล้วก็ข้างล่างจะเป็นขนมเปียก
อ๋อ
โห
ปูน
สีดูดีมากอะผมชอบสีเนี้ยแบบเข้ม
คือเอามาเหมือนจริงผสมผสานกันระหว่างขนมเปียกปูนกับไอศกรีมด้วย
ๆข้างล่างนี่เป็นเปียกปูน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ลองทานคู่กันดูมันจะเข้ากันมาก
เฮ้ยจริง
อ๋อใช่ไหม
มันเข้ากันมากเลยอ่ะ
ค่ะ
อือหือ
อืม
อร่อยนี่ฮะ
อันนี้จะเป็นรสใหม่ที่เราทำให้รายการโดยเฉพาะค่ะ ชื่อรสว่าเปรี้ยวปาก
อุ้ย จริงเหรอเขาจะมีขายไหมอ่ะ
มีขอ บนี่ไงฮะ
มีทำขายแน่นอนค่ะอันนี้
มีมะนาว
โอ้
จะเป็นรสมะขามแล้วก็มะนาว
กลืม
จะเป็นรสที่เปรี้ยวที่สุดตั้งแต่เราเคยทำมาเลย
อ๋อ
แต่อันนี้ไม่มีมะพร้าวใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่มีค่ะจะ
อันนี้ทำ
นอกจากมะพร้าวเราจะทำเป็นรสผลไม้ด้วยแต่จะเป็นรสผลไม้แบบไทย
เออ
อ๋ออันนี้ทำให้เฉพาะรายการเลย
ต้องตัก
ๆ ใช่
โอ้ยเจ๋งอะต้องตักเกลือด้วยไหมอะหรือว่าตกแต่งเฉยๆทำได้กัน
ใช่ ใช่ ทานด้วยกันก็ได้ค่ะแต่ถ้าอยากเน้นเปรี้ยวเลยทานเฉพาะไอติมก็ได้
คนที่ชอบรสเปรี้ยวต้องชอบอ่ะ
อือหือ
จี๊ดมาก
เปรี้ยวเลยตัวนี้จี๊ดเลย
เฮ้ยผมว่า
จี๊ดกว่าเชอร์เบตอีกอ่ะ
ก็ได้นะมันดูแบบสดชื่นตัดกับหวานชัดเจนนะฮะ
แต่อร่อย จริง ได้ค่ะ
ใช่
ขอบคุณคุณน้ามากนะค
ขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณมาก
ะขอบคุณค่
ครับ
นะคะขอบคุณ
ครับผม
ะ
ค่ะ
นะฮะคอนเซปต์โดนเลย
คือ ชอบนะคือ create มากอ่ะ
นี่ฮะยังมีแบบเป็นท็อปปิ้งให้เลือกด้วยนะ
จ้ะ
อีกเยอะเลยนี่
อืมกับอันนี้ใช่นี้
ส่วนเครื่องดื่มก็มีนะฮะโอ้โหต้องมาก็ต้องสั่งเลยห้ามพลาดเป็นนมสดมะพร้าวปั่นอันนี้เขาบอกว่าเอามะพร้าวทั้งลูกนะฮะแล้วก็รวมถึงน้ำมะพร้าวเนี่ย
ค่ะ อืม
มาปั่นลงไปทั้งหมดเลยแล้วก็ใส่กลับไปในลูกมะพร้าว
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็เป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งครับโอ้โหนี่
อืม
ชื่นใจแบบสุดๆเหมาะกับอากาศร้อนๆ summer แบบนี้เลย
คือ
นะครับไม่ได้หวานมากเกินไป
ใช่แต่จะบอกว่ารสชาติไอศกรีมเขาคือต้องบอกว่าอร่อยเนอะคือเขาจะเหมือนมีความแบบทุกอย่างจะไม่ได้แบบหวานเกินไปอร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย แต่อันเนี้ยชอบอันเนี้ย อร่อยจริงๆฮะสำหรับร้านนี้นะฮะคุณผู้ชมถ้าหากว่าอยากจะมาชิมแบบนี้ก็ไม่ยากนะฮะจากโรงเรียนศรีนครนะฮะแล้วขับตรงมาเรื่อยๆฮะจะเข้าถนนแสงจันทร์นะครับตรงมาอีกนิดเดียวฮะร้านนี้จะอยู่ขวามือเลยหาไม่ยากครับ
ค่ะ อืม ค่ะและที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาเช็คอินภายในวันนี้นะคะแล้วบอกมาจากเปรี้ยวปากค่ะ
อืม ฮะ
ได้รับส่วนลดไปเลย 10% ค่ะต้องบอกว่าหลีเป๊ะนะคะเป็น
อืม
Dream Destination จริงๆของจอยด้วยนะมาครั้งแรก
ครับผม อืม อืม
แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากกลับมาอีกแน่นอนค่ะเพราะว่าที่นี่ทะเลสวยที่สุดในโลกเลยค่ะแล้วก็
อืม
อาหารอร่อยมาก
จริงครับ
คุณผู้ชมมารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ครับผมและสำหรับการมาในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสายการบินไทยสมายครับรอยยิ้มคู่ฟ้านะครับมีบินนะฮะสุวรรณภูมิหาดใหญ่เนี่ย12
ค่ะ
เที่ยวต่อวันครับโอ้โหมาได้เลยฮะ
และต้องขอขอบคุณนะคะที่พักที่สวยๆนะคะติดชายหาดเลยค่ะที่
ครับ อืม
Idyllic Concept Resort นะคะที่อำนวยความสะดวกให้เราตลอดทั้งทริปเลยค่ะ
ครับผม โอ้ที่พักนี่ประทับใจจริงๆ
สวยมาก
ครับผม
วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะเราสองคนลากันไปก่อนค่ะ
ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาใหม่นะ
ได้ดิ
เดี๋ยวทริปลำบากลำบากเราส่งแอมไปเลย
ได้แต่ไม่ว่างก็บอก
ได้
สัปดาห์หน้ากลับมาตามคำเรียกร้องกับคู่จิ้นจอยอเล็กมาควงคู่เช็คอินย่านปิ่นเกล้าจัดเต็มทั้งส้มตำแซ่บๆและชาบูหม้อไฟงานนี้ฟินกระจายแน่นอน